รูปสามเหลี่ยมนะคะจะเป็นรูปปิดที่มีด้าน3ด้านและมีมุม3มุม โดยมุมภายในนะคะรวมกันได้ 180 องศาค่ะ ชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะคะจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะ ลักษณะที่1จะแบ่งตามลักษณะของมุม ลักษณะที่2จะแบ่งตามลักษณะของด้านค่ะ เรามาดูรูปสามเหลี่ยมที่แบ่งตามลักษณะของมุมกันค่ะ สังเกตเห็นรูปสามเหลี่ยม3รูปที่คุณครูกำหนดให้ไหมคะ สังเกตดูนะคะว่ามุมแต่ละมุมของรูปสามเหลี่ยมนะคะ จะเป็นมุมแหลมนั่นเองค่ะ ซึ่งมุมแหลมนะคะจะมีขนาดมากกว่า 0 องศา แต่จะน้อยกว่า 90 องศานั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลมว่ารูปสามเหลี่ยมมุมแหลมค่ะ ต่อไปนะคะ สังเกตรูปสามเหลี่ยมที่คุณครูกำหนดให้3รูปนี้ค่ะ เมื่อเราสังเกตจะเห็นว่ามีมุม1มุมเป็นมุมฉากใช่ไหมคะ ซึ่งมุมฉากนะคะจะมีขนาด 90 องศา แล้วเราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมฉาก1มุมนี้ว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ เราไปดูต่อกันเลยนะคะ รูปสามเหลี่ยมทั้ง3รูปนี้จะสังเกตว่า มีมุมเป็นยังไงคะ มีลักษณะเป็นมุมป้านนะคะ ซึ่งมุมป้านนะคะจะมีขนาดมากกว่า 90 องศา แต่จะน้อยกว่า 180 องศาค่ะ เราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมป้าน1มุมว่ารูปสามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเองค่ะ
ต่อไปไม่ต้องทำหน้าที่อย่างไม่มีเวลา
ต่อไปเราไปดูรูปสามเหลี่ยมที่แบ่งตามลักษณะของด้านกันค่ะ
เวลาบอกว่าขอวันสนับสนุน
รูปสามเหลี่ยมที่แบ่งตามลักษณะของด้านเราก็จะดูจากด้านแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร รูปสามเหลี่ยมทั้ง3รูปที่ครูกำหนดให้ ถ้าสังเกตจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ขีดขีดแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แสดงการเท่ากันของด้านแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมทั้ง3รูปนี้ก็จะมีด้านทั้ง3ด้านยาวเท่ากัน เราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ รูปสามเหลี่ยม3รูปนี้ จะคล้ายๆกับเมื่อกี้ แต่เขาจะมีด้านที่ยาวเท่ากันอยู่แค่2ด้านนะคะ ทั้ง3รูปเลย ซึ่งเราก็จะเรียกรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากัน2ด้านว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สังเกตรูปสามเหลี่ยมทั้ง3รูปนี้ จะสังเกตเห็นว่าแต่ละด้านนะคะ ด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ยาวไม่เท่ากันเลยค่ะ ทั้ง3รูปไม่มีด้านไหนยาวเท่ากันเลย เราก็จะเรียกรูปสามเหลี่ยมที่ด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากันนี้ว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเองค่ะ